ว่างๆพี่น้อง เอามาหุงมาตาม มาหุงในเฮือน ก็ได้กินนะพี่น้องเนาะเออเอาหน่อยนึงก็ได้มาตามตัวนี้กำลังเป็นตัวนี้ มักพริกกับมักพริกในเฮือนพี่น้องเผ็ดแท้ๆผักนี่เนาะหากำลังปอกเด้อ ปอกแล้วมาหุงสดๆ แซ่บๆ
แน่ฮะแต่ผู้สิตำหลายแต่น่าตำมาหุงพี่น้อง ตำฟูดฟูไอ้ที่ในเขาทำน้อยได้สัน มาพี่น้อง
มันอ้าปาก
ตำเก่งกินเองเด้อพี่น้องเด้อ อีสานวันละนิดวันละเมนู <laughs> ใส่บ่เผ็ดปานใดพี่น้อง ตำตำตำมันเข้าตาเด้อหำเด้อ พริกพริก โธ่มื้อนี่สิแกงลูกไม้แน่ ใส่กระปูแน่บ่ใส่สองตัวให้พ่อ
จังจัง
<laughs> น้ำปลาพี่น้อง พริกแน่เด้อ เขาก็มาใส่ปลาแดกสดๆพี่น้อง โอ้แซ่บแซ่บ กันมาเผ็ดกระเด็นพี่น้องต้องใส่มังหุงน้อยหนึ่ง <laughs> โอ้ต้องให้โคกดังมันจะแซ่บ เอามังนาวมาได้แบบเออมังนาวกันได้โคกพี่น้อง
ใช่
มาเด้อมาเด้อ ตับมังหุงในเฮือนกิน แซ่บๆพี่น้อง น้ำพวดบ่ลวกกระปูเด้อ อาทิตย์เอ้ยกินตำหงน้ำเนาะ <laughs> กระปู เออกระปูบ่เนี่ย
บู
อืมโอ้ยแต่มันคักเนาะลูกหลานนี่กันเนาะ เอากระปูไปต้มเด้อเอามา
โอ้
เนาะ
ฮิปโป้
ใส่สุรสนะพี่น้อง
ปู
ต้องใส่สุรสนี่
ไง โป้ไง
เป็นนัวแหละในกากะปิ <laughs> มะนาวกระเด็ดมาแต่สวนพี่น้องกินตำแบบอีสาน
บ้า
เออตำแบบบ้านนอกเฮา กินแซ่บๆเนาะ
บ้า
เออ
เงี้ยเสร็จแล้ว นะคะ
ใส่ชูรสพี่น้อง
แม่ด้วย แม่
ชูรสก็คือแป้งนัวเนาะพี่น้องแล้วก็ปูต้มใส่น้ำหลังก็ได้
แม่
กับแก้มซื้อๆนี่
แม่เอ้ย มาอาทิตย์ย่านกับปู
เออ
จก
สำคัญกับมะนาว
ปู เปิ้ลน่ะด้านตะกร้า
มะนาวในสวนพี่น้อง ในลายดีนะ มะนาวเนี่ยบอกกี่ทีแนว นี่ เออเห็นอยู่บ่หน้าผู้ตำนะ <laughs> แก้เสือมันฮ้อนอากาศฮ้อนเลี้ยวไล่ลายพี่น้อง ผู้มือในโลกกระสิแตกให้วุ่นวายทั้งไวรัสนะครับปานันโอ้ยสารพัด <laughs> เอามาใส่มาใส่นี่ เออ ใส่น้ำปลาแน่บัดนี้
ผู้นั่งถากิน
นี่ผู้นางทากินอยู่ผดเต็ม มือกล้องกันได้เรื่องแน่ ใส่นี่ก่อนมั้ง มาเบิ่งขั้นตอนพี่น้อง นี่พระเอกของ ตำบักหุ่ง <laughs> นี่นี่นี่พระเอกของตำบักหุ่งเด้ออันนี้ ว้าว นี
ปลาแดก่
ปลาแดกขาดบ่ได้พี่น้องนี่ โอ้หอมกุ้มรส <laughs> เออ
แดก แดกกันนะกันแดก
เออ
อืม
อ่ะคักแล้วเนาะบาดนี่เนาะ คักแล้วเอาแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยโอ้หอมกุ้มกุ้ม แซ่บๆ อ่ะบาดในขั้นตอนนี้เขาก็จะใส่ หมักหุงพี่น้อง เออจะนั่นแล้ว แล้วเราสิพามากิน ตอนนี้ตำเองกินเองพี่น้องบอกเป็นยัง เองกินเองเด้อแซ่บๆนั่นมามาพี่น้องมาบ้านนี้ครับขั้นตอนกินเลยเด้อ เออว้าทั่วลายเถอะเราเห็นว่ากระปูกระปูผู้ไทยอยากกระปูแน่นี่
อาทิตย์
มาพี่น้องกินตำสมน้ำกันสิพามากินแซ่บๆอ่ะโอ้กระปูแม่ไข่เออ
บาปู กระปูน้อย
โอ้โอ้นี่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 
กระปูน้อย
อ่าโธ่เอาเอากระปูกระปู อ่าเตอหัวเนี่ยเอออันมัน เออเอาเลย
กินได้ไหม
กินกินเมือง เอฟ ซี สบายดี สบายดีเนาะไอทิวเนาะ กินมากินกินแวดเข้ามา
น้ำใด
สบายดีแล้วไหมทิว
สบายดีนะแม่ไอทิวกันไร
สบายดีแล้วไหม
มาพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บๆนี่ นี่สิกินให้มันแซ่บๆเด้อเอาผักเพชรมาในสองหน่วย เพชรในสวนนั่นเพชรหล่อบ้าโธ่นี่ก็ยังบ่เผ็ดเด้อพี่น้องลูกโดดใส่พร้อม กินแซ่บๆ <laughs> อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวหมูกรอบ นี่ ลูกโดดพากันเข้ามาบัดนี้กินน้ำกันเด้อ
นี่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 ตัด
อืม
นี่
อืม อืมว้าวโธ่เผ็ดผักเลยเนาะ อืม กินกิน นี่เด้ โอ้โธ่เอาสามสี่คำก็ช่วงละแล้วบัดนี้เผ็ด เผ็ด แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บหลายเด้อ <laughs> แซ่บแซ่บเนี่ย อืม กินได้ไหมร้านหน่อยนะ อืม
เนี่ยออกเลย
แซ่บพี่น้อง
มันยากได้แม่
อืม
อะไรฮะฮะเดี๋ยวเรามาสิ
กินมือเอง
จับมือตัวนี้ไปจับมือตัวนี้ทีมนี่ไปจับตีน
พักนั่งเลิก ถึง
เอาไปเดียว
คัดพริกน้ำพี่น้องเนี่ย โอ้ครับ
ใส่สลิป
อ้าวเห็นไหม อืม
พี่ป้า
สะใจสะใจพี่น้อง อากาศร้อนมั้งเนี่ย เอ้าฮ้อนเอ้าฝนจะตก
แม่
วันที่เช้าป่ะมึงเนี่ย มาตรง
แกะ
ที่เช้าพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน เออมาเด้อมาเด้อพากันเข้ามาสมาชิกเด้อ เออกินให้พี่น้องเมื่อว่ากินตำมะฮวงวิธี ทดลองกินซื่อๆเด้อ
ต้องทำไมเราจะมามาทำไม
<laughs> อืม หากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง ขอบใจขอบใจ